เผยข้อมูล Huawei Mate 70 Series อาจเปิดตัวช้าเป็นปลายปีนี้ พร้อมเผยสเปคอัปเกรดชิปใหม่ ให้กล้องเซ็นเซอร์ OV50K 1 นิ้ว พร้อมแบตใหญ่กว่าเดิม ล่าสุดทาง Digital Chat Station ก็ได้เริ่มออกมาโพสต์ถึงเรือธงรุ่น Huawei Mate 70 Series ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดย Digital Chat Station ได้รายงานผ่านไวโบว่า Huawei Mate 70 Series จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงกลางถึงปลายไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ และจะได้รับการปรับปรุงทั้งระบบปฏิบัติการและหน่วยประมวลผล นอกจากนี้ Digital Chat Station ยังเผยอีกว่า Mate 70 Series จะมีหน้าจอ 1.5K LTPO ใช้เซ็นเซอร์จาก OmniVision ในรหัส OV50K ขนาด 1 นิ้ว ที่ปรับรูรับแสงได้ และยังมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้น แต่ยังไม่ถึงระดับ 6,000 มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งกำหนดการเปิดตัวของ Mate 70 Series ที่เคยลือเอาไว้ก่อนหน้านี้ระบุว่าจะจัดขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ คือระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม แต่จากข้อมูลของ Digital Chat Station นี้ งานเปิดตัวอาจจะล่าช้าไปถึงช่วงปลายเดือนธันวาคมเลยครับ เนื่องจากการปรับปรุงซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ใหม่ที่เตรียมยกเครื่องในปีนี้ครับ